เราเมืองไทยนี่ถือว่าอาหารหรือว่าของกินร้านอาหารต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นที่นิยมนะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เรามีร้านอาหารแนะนำที่ชื่อว่านายฮ้อปูดอง
ครับ
ก็บอกรสชาตินี่ก็อร่อย ร้านก็น่านั่ง แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยปรากฏว่ามันมีกิมมิคที่เขาเรียกว่าเป็นที่ดึงดูดให้กับลูกค้าได้
ครับ
เจ้าของร้านก็หน้าตาดีด้วยนะคะแต่ว่าที่สำคัญเธอเขาเรียกว่าเช็คบิลแบบ เร็วมากไวมาก
เช็คบิลเร็วมากนะครับลีลาการเช็คบิลเนี่ยก็คือไม่ต้องพึ่งเครื่องคิดเลขเลย
ครับ
บางโต๊ะเนี่ยกินกันน้อยๆใช้เวลาเพียง6วินาทีเท่านั้นโอ้โหแบบนี้น่าสนใจนะครับเราจะไปติดตามเช็คบิลไวกันในช่วง
เป็นเรื่องนะครับกับคุณเจ้าพระยาท่าพระจันทร์ครับ
เป็นเรื่อง
มี ผักบุ้ง40ปูดอง120ซุปเปอร์7สลิด4แกงจืด8ไข่ตุ๋น3ปลากระพง27ต้มยำ100ไข่เจียว5แล้วก็สลิดทอด40 บาท
คิดไวทำไวมีชัยไปกว่าครึ่งน้องฟ้าเรื่องเช็คบิลหลังกินเสร็จต้องยกให้เธอคิดไวจริงๆจนลูกค้าพากันงงทำได้ไงมือไวตาดีไม่มีคำว่าผิดพลาดดูอีกครั้งทดลองให้เช็คค่าอาหาร2 ครั้งยังเท่าเดิม
มีข้าวนะคะ90แล้วก็น้ำ100น้ำแข็ง20 บาทผักบุ้งปูดองซุปเปอร์สลิดทอดแกงจืดไข่ตุ๋นปลากระพงไข่เจียวต้มยำแล้วก็สลิดทอดอีกจานหนึ่ง
น้องฟ้าเจ้าของร้านนายหอปูดองพิกัดอยู่ที่ถนนบางกลวยไทรน้อยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีลูกค้ามากิน happy คิดเงินแต่ละทีไม่ต้องรอนานที่สำคัญคิดถูกต้องไม่เสียประวัติคดโกงลูกค้าน้องฟ้าอายุแค่ 29 ปีแต่เป็นเศรษฐีนีไปแล้วเพราะหลังเรียนจบปริญญาตั้งใจทำธุรกิจส่วนตัวไม่ชอบเป็นลูกจ้างใครเปิดร้านมา 8 ปีขายข้าวต้มและอาหารตามสั่งกิจการดีร้านใหญ่โตรับลูกค้ากว่า 35 โต๊ะมีลูกน้อง 17 คนสารพัดเมนูกว่า 200 รายการที่เด็ดสระตีปูดองและต้มซุปเปอร์ที่สำคัญราคาย่อมเยารับประกันความอร่อยการันตีคุณภาพไม่สดไม่คิดเงินสารพัดเมนูอร่อยทั้งนั้นลูกค้ามากินจนหมดโต๊ะแต่ที่เด็ดอยู่ที่น้องฟ้ารู้ดีรู้ไปหมดว่าจานไหนกับข้าวเป็นอะไรขอแค่เห็นแวบเดียวจิ้มเครื่องคิดเลขโดยตาไม่ต้องมองกดแป้นตัวเลขจบพิมพ์ใบเสร็จใช้เวลาแค่อึดใจอย่างโต๊ะนี้กินน้อยใช้เวลาแค่6 วินาทีในการเช็คบิลจบข่าว
มีข้าวนะคะ10 บาทน้ำเป็น30หมูแผ่น6จับฉ่าย5เต้าหู้8แล้วก็ยำเกี๊ยมฉ่ายไข่เค็ม60 บาทนะคะ
เพราะคิดไวขนาดนี้ ลูกค้าชอบใจไม่ต้องรอนาน ส่วนเจ้าของร้านก็ได้ประโยชน์ที่ว่างไวลูกค้าคนใหม่เข้ามานั่งแทนได้ทันที
กลัวลูกค้ารอนานแล้วก็บางทีก็แบบว่าลูกค้าอยากจะติชมว่าน้องไอ้วันนี้กับข้าวมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราจะได้พัฒนาไปเรื่อยๆหนูก็เลยว่าเอ๊ะน่าจะมีแบบว่าเครื่องอะไรที่แบบว่าถ้าถือว่าเราคิดด้วยแล้วก็มีบิลให้ลูกค้าดูแล้วก็ว่องไวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบลงไปทำงานเองรับเองแล้วก็เช็คเองจดเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้แบบว่าสะดวกสบายแล้วมันก็แบบว่าไวว่าเขาได้กินอะไรก็ได้ตามนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องฟ้า แม่ค้ายุคใหม่ สวยใสหัวไวเช็คบิลเก่ง ใครอยากกิน อยากโดนเช็คบิลไวๆ ไปที่นายฮอปูดอง เจ้าพระยาท่าพระจันทร์ รายงาน
เออนะ
เอาเป็นการใช้เครื่องคิดเลขแต่ว่าไม่ได้มองเครื่องคิดเลขแค่นั้นเอง
อืม เออก็คือเหมือนพิมพ์สัมผัสไปเลย
มองมือแทบไม่ทันเลย ครับ
ใช่ไหมฮะ
ตกใจอยู่เหมือนกันเดี๋ยวลองไปชิมอาหารอาหารเขาก็น่ากินอยู่เหมือนกันนะคะ
เร็วมากๆเลยนะครับ ได้เลยครับ มาดูเรื่องของต่างประเทศกันบ้างนะครับเป็นการ